เสื้อแห่งความทรงจำของวงการฟุตบอลไทยลีกของเกษตรศาสตร์ FC First Impression ถือว่าดีมากๆนะครับ โลโก้สโมสรก็เป็นโลโก้ทองสิ่งที่ผมชอบมากที่สุดก็คือตัว KU12 กับเลข 859 ชื่อรุ่นที่ชายเสื้อเนี่ยนะครับก็ทำเป็นพลาสติกพิมพ์นูน3มิติ ให้feeling การสัมผัสที่ดีและดูพรีเมียม ตัว Body Glove โลโก้ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะมีนูนเล็กน้อยนะครับโดยที่สีทองเนี่ยก็จะมีความเงาวับพลิกไปพลิกมาก็เห็นความเงาสวยงาม โดยรอบตัวเสื้อนะครับก็จะเป็นลายสีเขียวดำนะครับแล้วก็มีแซมสีเหลืองเล็กน้อย ตรงที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับก็จะมีลายนาคามรกตนะครับเป็นรูปตารางที่ทำมาได้สวยงาม โดยเฟล็กเสื้อตัวนี้นะครับผมก็เฟล็กเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของสโมสรธีรวุฒิ สรวลสรรอดีตผู้รักษาประตูทีมชาติไทยU23 แล้วก็เด็กฝึกเลสเตอร์ซิตี้ด้วยสำหรับเสื้อตัวนี้นะครับมีสิ่งที่ผมขัดใจมากที่สุดอย่างหนึ่งนั่นก็คือตัวคอเสื้อครับเป็นเสื้อคอจีนที่ทำมาได้สวยงามครับแต่กระดุมทั้ง 4 เม็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่ยาก โดยรวมแล้ว Body Glove ถือว่าทำเสื้อให้เกษตรศาสตร์ตัวนี้ได้พรีเมียมแล้วเหมาะแก่การสะสมมากที่สุดนี่จะเป็น